สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ อีกรูปแบบสวยๆอีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกแก้วเจ้าจอมนะคะ สวยๆค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 60 เซนติเมตรนะคะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 22 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้นค่ะ ทั้ง 2 สีนะคะ เราใช้ริบบิ้นตาเพชรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากสีเหลืองนะ เริ่มจากความยาว 60 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับริบบิ้นเข้ามา นี่ค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะ ขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 นะคะ อ้าออก รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้ แล้วเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้ เราก็จับเส้นที่ 1 ขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นอยู่ด้านบน 4 เส้นแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อไปนะเราจะเอาเส้นล่างสุดค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายแบบนี้นะ ต่อไปเราจะเอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2นะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 จับให้กระชับเข้ามา รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ นับไปนะคะ 1 2 3 4 นะ พาดข้าม4เส้นค่ะ จับพาดข้าม4เส้นไป จับริบบิ้นพาดข้าม4เส้น พาดข้าม4เส้นนะคะ แล้วเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะ แบบนี้นะคะ เราจะจับเส้นนี้มานะ พาดมาแบบนี้ แล้วสอดเข้ามาในรูนี้ค่ะ เส้นถัดมาจับพาดมาสอดเข้ารูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมาค่ะสอดพาดมาแบบนี้นะสอดรูที่1ทะลุรูที่3มา นี่ค่ะจับพาดมาสอดเข้ารูที่1ทะลุรูที่4นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้เราก็จับไว้นะ ดึงเข้ามาดึงเข้ามาให้กระชับเข้ามาเลยค่ะ ดึงเข้ามาเลยให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะดึงให้กระชับเข้ามาแบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ นี่นะ ให้กระชับแบบนี้ ได้แบบนี้แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราก็สอดลอด3เส้นไปนะ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้นะคะ สอดลอดไปแบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะแล้วเราพลิกกลับมาด้านนี้ เราเปิดออกเส้นหนึ่งนะคะจับริบบิ้นบิดม้วนมาแบบนี้นะเราจะสอดหน้าเส้นตัวเองแบบนี้นะคะแล้วเราก็ลอดมานี่ค่ะ สอดลอด2เส้นนะ นี่นะบิดมาแบบนี้ บิดมานะคะสอดหน้าเส้นตัวเองแล้วลอด2เส้นมา นี่ ทำแบบนี้นะทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ จับบิดมา สอด1นะคะลอด2ไป นี่ค่ะ นะเราก็จะได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้แล้วเราพลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราก็จะสอดเก็บนะสอดเก็บริบบิ้นไปนะคะ สอดเก็บลอด3เส้นนะคะ สอดเก็บทุกเส้นเลยนะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เหลือนะเราตัดทิ้งนะคะ ปลายริบบิ้นที่เหลือเราจะตัดทิ้งนะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นะคะความยาว 22 เซนนะ 8 เส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ เราก็จะเอามาสอดเข้ามานะคะ นะ สอดตามแนวริบบิ้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะเราก็จะสอดไปเรื่อยๆนะคะ สอดไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ นี่นะก็จะได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ นี่นะตะแคงแบบนี้นะคะดูง่ายๆนะเราจะพับมาด้านนี้นะคะ แล้วเราก็สอดเข้ามาในเส้นนี้ นี่ค่ะเราก็ดึงมานะ ดึงมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ จับมาพับมาแบบนี้นะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ จับริบบิ้นพัดมานี่นะคะ แล้วก็สอดไป นี่ จับม้วนมาค่ะ นี่นะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นะคะ นี่นะเส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้แล้วนะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะจับริบบิ้นพับขึ้นด้านบนนะคะ สอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ พับกลับขึ้นไปนะแล้วก็สอดกลับไปค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกเส้นเลยนะพับกับแบบนี้นะทุกเส้นเลยค่ะ ดูนะได้แบบนี้แล้วนะได้แบบนี้แล้วเราก็จับตะแคงมานะ เราจะจับริบบิ้นนะคะ แล้วก็พับมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ามาในรูนี้นะ นี่นะคะพับมาแบบนี้นะ แล้วก็พับลงมา แล้วก็สอดเข้ามาในรูนี้ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ สอดมาในรูนี้ นี่ค่ะเราก็ดึงลงมา แบบนี้ นี่นะ พับมานะคะพับมาด้านนี้ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ก่อน ข้ามหนึ่งเส้นมานะคะแล้วก็มาสอดอีกรูหนึ่ง นี่ค่ะ พับมานะ พับมาแล้วก็พับลงมาแบบนี้ ก็เปิดออกหนึ่งเส้นค่ะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ พับมานะคะพับมาด้านนี้ แล้วก็พับลงมา นี่ค่ะพับลงมาแบบนี้นะ นี่นะคะแล้วเราก็สอดเข้าไป ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ พับมานะคะแล้วก็พับลงมา แล้วก็สอดไป นี่ค่ะ พับมานะ แล้วก็พับลงมาสอดเข้าไปคล้องด้านในด้วยนะคะคล้องเส้นสีม่วงด้านในด้วยนะคะอันนี้เส้นสุดท้ายนะ สอดเข้าไปแล้วก็ ดันลงไปด้านใน ถ้าใครสอดแล้วดันไม่ออกนะคะ ใช้ตัวช่วยได้นะ ใช้แหนบหรือใช้เหล็กแหลมอะไรก็ได้นะคะช่วยดันนะ ดันริบบิ้นให้ออกมานะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็ดูนะคะกลีบไหนสวยกลีบไหนไม่สวยเราก็จัดแต่งได้นะคะ จัดแต่งให้สวยงามนะได้แบบนี้แล้วนะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะตัดริบบิ้นนะคะให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรนะ พอที่จะสอดกลับขึ้นไปเก็บได้นะคะ นี่นะเราจะตัดแบบนี้นะ ตัดแบบนี้ให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็สอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ สอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะแบบนี้ทุกเส้นเลยนะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ